จ้าไม่ใช่แกงหน่อไม้มันมักปลาร้าตัวมักเค็มเปลืองปลาร้าค่ะเพื่อนๆถ้าย่างใส่ที่หลัง ใส่ปลาร้าปลาร้าใส่แป้งนัวจักหน่อยหนึ่งโอ้ไม่ใช่แกงหน่อไม้มันมักปลาร้าตัวมักเค็มเปลืองปลาร้า
เดี๋ยวเจ้าชิมดู
ย่างสุดท้ายเด้อค่ะเพื่อนๆมากินข้าวน้ำกันจ้าแกงหน่อไม้แซ่บๆไม่ใช่แกงหน่อไม้มันมักปลาร้าตัวมักเค็มเปลืองปลาร้าย่างสุดท้ายเด้อค่ะเพื่อนๆมากินข้าวน้ำกันจ้าแกงหน่อไม้แซ่บๆค่ะเพื่อนๆถ้าย่างใส่ที่หลัง ใส่ปลาร้าปลาร้าบ้อง แกงบ้านๆแซ่บๆจ้า ใส่ผักกะแยงพร้อมไม่ใช่แกงหน่อไม้มันมักปลาร้าตัวมักเค็มเปลืองปลาร้า
เดี๋ยวเจ้าชิมดู
อันนี้คือเกลือบ่ลูกใส่เกลือจ้ะ
เดี๋ยวเจ้าชิมดู
หอมหอมปลาร้าต้มเองค่ะ ค่ะเพื่อนๆถ้าย่างใส่ที่หลัง ใส่ปลาร้าปลาร้าต้มหอมหอมปลาร้าต้มเองค่ะ ค่ะเพื่อนๆถ้าย่างใส่ที่หลัง ใส่ปลาร้าปลาร้าถอนไอ้ลูกไป งสุดท้ายเด้อค่ะเพื่อนๆมากินข้าวนำกันจ้าแกงหน่อไม้แซ่บๆซิมซิมก็แซ่บค่ะเพื่อนๆ
เข้มน้ำเจ้า
ใส่แป้งนัวจักหน่อยหนึ่งโอ้แยงสุดท้ายเด้อค่ะเพื่อนๆมากินข้าวนำกันจ้าแกงหน่อไม้แซ่บๆ
แม่มันสิบ่เข้มเราเข้มแล้ว
ใส่เกลือใส่ชูรสแซ่บหอมๆน้ำต้มเองค่ะ อันนี้คือเกลือบ่ลูกใส่เกลือจะหอม
เป็นหยัง
ไอ้ลูกไปเอาเรียบร้อยแล้วผักกะแยงสุดท้าย
ไม่ต้องพูด
แกงนกใส่เกลือน้ำชูรสพร้อมใส่ระบอชูรสรสใส่ที่หลังก็แซ่บบ่ค่ะเพื่อนๆแถวเรียบร้อยแล้วผักกะแยงสุดท้าย
ไม่ต้องพูด
แกงนกใส่เกลือน้ำชูรสพร้อมใส่ระบอชูรสรสใส่ที่หลังก็แซ่บบ่ค่ะเพื่อนๆแถวเรียบร้อยแล้วผักกะแยงสุดท้าย
ไม่ต้องพูด
แกงนกหอมๆน้ำต้มเองค่ะใส่เกลือน้ำชูรสพร้อมใส่ระบอชูรสรสใส่ที่หลังก็แซ่บบ่ค่ะเพื่อนๆแถวเรียบร้อยแล้วผักกะแยงสุดท้าย
ไม่ต้องพูด
แกงนกซิมซิมก็แซ่บค่ะเพื่อนๆแซ่บบ่อาดปลาร้าบ่
เดี๋ยวเจ้าชิมดู เค็มน้ำเจ้า
ใส่แป้งนัวจักหน่อยหนึ่งโอ้ ใส่เกลือน้ำชูรสพร้อมใส่ระบอกชูรสชูรสใส่ที่หลังอืมกระแสบบ่ค่ะเพื่อนๆ
แม่ก็สิบ่เค็มเราเค็มแล้ว
ใส่เกลือใส่ชูรสแซ่บบ่อาดปลาร้าบ่อันนี้คือเกลือบ่ลูกใส่เกลือจ้ะ
เค็มน้ำเจ้า
ใส่แป้งนัวจักหน่อยหนึ่งโอ้กล้อง แกงบ้านๆแซ่บๆจ้า ใส่ผักกะแยงพร้อม
ให้เจ้าชิมดู
ค่ะเพื่อนๆผักกะแยงใส่ที่หลัง ใส่ปลาร้าปลาร้าแยงสุดท้ายเด้อค่ะเพื่อนๆมากินข้าวน้ำกันจ้าแกงหน่อไม้แซ่บๆโอ้ยหอมหอมแซ่บแล้วล่ะเนาะ
อ่านเค็ม แล้วมัน
ใส่ผักกะอันนี้คือเกลือบ่ลูกใส่เกลือจ้ะต้อง แกงบ้านๆแซ่บๆจ้า ใส่ผักกะแยงพร้อม
เค็มน้ำเจ้า
ใส่แป้งนัวจักหน่อยหนึ่งโอ้ทำไมใช่แกงหน่อไม้มันมักปลาร้าตัวมักเค็มเปลืองปลาร้าแยงสุดท้ายเด้อค่ะเพื่อนๆมากินข้าวน้ำกันจ้าแกงหน่อไม้แซ่บๆเอาเรียบร้อยแล้วผักกะแยงสุดท้าย
ไม่ต้องพูด
แกงหน่อ
ให้เจ้าชิมดู
เอาเรียบร้อยแล้วผักกะแยงสุดท้าย
ไม่ต้องพูด
แกงหน่อ อันนี้คือเกลือบ่ลูกใส่เกลือจ้ะจ้าค่ะเพื่อนๆถ้าย่างใส่ที่หลัง ใส่ปลาร้าปลาร้าถอนไอ้ลูกไปย่างสุดท้ายเด้อค่ะเพื่อนๆมากินข้าวน้ำกันจ้าแกงหน่อไม้แซ่บๆแกงหน่อไม้ใส่ใส่เห็ดหูหนู ใส่ยอดปัดคอ อันนี้คือเกลือบ่ลูกใส่เกลือจ้ะแซ่บบ่อาดปลาร้าบ่